โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมีแอปมาใหม่นะครับ ชื่อว่า Line Woom ครับผม ก็ชื่อเหมือนในรูปเนี่ยเลยนะครับ นี่คือ ชื่อของเขานะฮะ ส่วนหน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะครับผม
หน้าตา
ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถเข้าไป search ใน Play Store แล้ว Play Store ก็จะประมาณนี้นะครับ พิมพ์คำว่า Line Woom เข้าไปมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ Line Official Account เสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เท่านี้ เพื่อนๆก็ผูกกับ ID Line ของเราได้เลยครับ Line Woom นี่คือมันผูกกับ Line ของเรานะฮะ Line ที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยนะฮะ มันผูกกันอยู่ครับผม มันเป็นแอปมาใหม่ที่เกี่ยวกับพวกการตลาดอะไรพวกนี้มั้ง น่าจะเกี่ยวกับพวกเหมือนเพจ ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่รูปแบบภายในเนี่ยจะคล้ายๆกับ TikTok ครับผม เราสามารถอัปโหลดคลิป อัปโหลดอะไร แบบสั้นๆ ยาวก็แล้วแต่นะฮะ คือสามารถสร้างรายได้ได้อยู่ใน Line Woom ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเข้าไปให้ดูนะครับ ข้างในมันจะมีอะไรบ้าง ส่วนตัวผมได้ผูกติดไว้แล้วนะครับ เข้ามาหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ของผมได้ผูกติดไว้แล้วครับผม หน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่มีนะครับ เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดเลย คือ อยากให้เพื่อนๆมาเล่นกันนะ คือสามารถสร้างรายได้ได้นะครับ ไลน์ตัวนี้ก็ลูกเล่นเขาตอนนี้จะเป็น Home นะครับ Home ครับผม อันนี้ก็ เราโพสต์ทำคอนเทนต์อะไรต่างๆ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ยังไม่ได้เข้าไปเลย อันนี้ก็จะเป็นคนที่ติดต่อเรา คนที่เข้ามา คอมเมนต์หรืออะไรของเราเนี่ยแหละฮะ มาดูมาอะไรของเราครับผม ส่วนตัวนี้ ก็ จะมีการบอกว่าใครเข้ามาดู ใครเข้ามา target รีหรือบล็อกอะไรเราเนี่ย มันจะอยู่ในนี้หมดนะครับ ใครมาดูคลิปดูอะไรของเราครับผม ของผมยังไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดใหม่ครับผม ล่าสุดเลยเนี่ย ก็ได้รับคำแนะนำ จาก น้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่ออะไรไม่ทราบนะฮะ แต่ก็เห็นในคลิป YouTube ของเขาเนาะ ก็เลยสนใจ เพราะว่ามันเพิ่งเปิดใหม่ เราก็ มีโอกาสได้สร้างใหม่ เริ่มใหม่เงี้ย น่าจะดีกว่าครับผม โอกาสเราน่าจะสูงกว่า อันนี้อันสุดท้ายก็จะเป็นรูปกระดิ่งนะครับ อันนี้ก็เขายังไม่เปิดให้เราเข้าไปนะครับ เพราะว่าเป็นการตั้งค่าหรือว่าการ เขาเรียกอะไรตั้งค่า เกี่ยวกับพวกการสร้างรายได้อะไรพวกนี้มั้ง น่าจะประมาณนั้นนะครับ โอเค ถ้ายังไงก็ ลอง ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งมาใช้งานดูนะครับ ง่ายมากครับผมแค่ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งมาเสร็จแล้วก็ผูกกับ ID Line ของเราโดยตรงเท่านั้นพอแล้วครับผม นอกจากนั้นไม่ใช่นอกจากนั้นคือหลังจากนั้นก็เพื่อนๆสามารถสร้างคลิปคอนเทนต์สั้นๆยาวๆหรืออะไรแล้วแต่ก็ทำคอนเทนต์ต่างๆเพื่อสร้างรายได้ได้เลยครับ ก็เท่าที่ได้ข้อมูลจาก น้องผู้หญิงคนนั้นเขาบอกว่า มีผู้ติดตามแค่300คนแล้วก็ ทำคลิปให้เยอะๆนะฮะเขาจะมีโฆษณาแทรกในระหว่างคลิปของเรา เพราะฉะนั้นคลิปต้องยาวกว่าประมาณ10กว่าวินะครับ ถึง จะสามารถสร้างรายได้ได้ โอเคนะครับ ก็ผมไม่มีอะไรก็มีเท่านี้แล้วก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าเห็นชื่อนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะฮะ แล้วก็แอดมาเป็นเพื่อนกันด้วยนะ เราไปพร้อมกันเลย เพราะว่าผมเองก็เพิ่งเริ่ม แล้วก็อยากให้ทุกคนมาเริ่มด้วยกันนะฮะ เพื่ออะไรอะไรมันก็จะดีขึ้น โอเคนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ ที่แวะมารับชม